พระตำหนักจันทร์ในวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร เป็นอาคารสองชั้นแบบตะวันตก ผนังอาคารมีการเซาะร่องตามแนวขวาง ชั้นที่สองประดับลายปูนปั้นรูปจุลมงกุฎ ประดับผนังด้วยเชิงชาย คันทวยและช่องลม เหนือหน้าต่างเป็นลายฉลุไม้ ส่วนเสาเหลี่ยมติดผนังเซาะร่องตามแนวยาวของเสา พื้นและบันไดปูด้วยหินอ่อน พระตำหนักจันทร์สร้างด้วยพระราชทรัพย์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจันทราธารสวรรณ กรมขุนพิจิตรเจตจันทร์ ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานอุทิศถวาย สร้างเป็นที่ประทับของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ด้านหน้ามีพระแท่นศิลาสำหรับประทับพักผ่อน ซึ่งเป็นโบราณวัตถุสำคัญทางประวัติศาสตร์ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย